ในโลกที่ทุกคนบอกว่าคุณไม่เหมาะกับความฝัน Stephen Curry คือหลักฐานว่าหัวใจที่ใหญ่พอ สามารถยิงฝันให้เป็นจริงได้ จนเปลี่ยนทั้งวิธีเล่นบาสของโลกไปตลอดกาล สเตเฟนเกิดในครอบครัว basketball พ่อของเขาเดล Curry เป็นนักแม่นสามแต้มชื่อดังใน nba แต่แม้จะมี ดี เอ็น เอ นักกีฬาเต็มตัว Curry กลับมีร่างกายที่ไม่เอื้อต่อความฝันเท่าไหร่ ตอนอยู่มัธยม เขาสูงเพียงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเซนติเมตร ร่างกายผอมบาง แขนขาเล็กจนหลายคนบอกว่า บาสมันไม่ใช่ทางของแกหรอก แม้เขาจะเล่นได้ดีในทีมโรงเรียน แต่บรรดามหาวิทยาลัยดัง ๆ กลับไม่เห็นค่าในตัวเด็กคนนี้ เสียงหนึ่งในหัว Curry มักพูดว่า นายไม่สูงพอ ไม่แข็งแรงพอ ไม่มีทางไป nba ได้หรอก แต่เสียงอีกเสียงหนึ่ง เสียงที่ดังขึ้นจากหัวใจบอกว่า ก็เพราะฉันไม่เหมือนใคร ฉันต้องหาวิธีเล่นให้ต่างจากทุกคน เมื่อรู้ตัวเองว่าไม่มีทางชนะด้วยพละกำลัง Curry จึงเลือกทางอื่น เขาฝึกการชู้สามแต้ม จนมันกลายเป็นสัญชาตญาณของเขาเอง เขาซ้อมจากระยะที่คนอื่นไม่คิดจะยิง เขาซ้อมให้ปล่อยบอลเร็วที่สุด จนคู่แข่งป้องกันไม่ทัน เขาซ้อมจนการชูตไม่ใช่แค่การยิง แต่มันคือศิลปะ ทุกเช้า Curry จะมาที่สนามก่อนใคร และยิงไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ลูกก่อนการฝึกซ้อมของทีมจะเริ่มต้น มีครั้งหนึ่งเพื่อนในทีมถามเขาว่า นายไม่เบื่อบ้างหรอ ยิงตั้งหลายร้อยครั้งทุกวัน Curry เพียงยิ้มแล้วตอบว่า ถ้าฉันอยากทำสิ่งที่ไม่มีใครทำได้ ฉันก็ต้องซ้อมแบบที่ไม่มีใครทำเหมือนกัน แม้จะพัฒนาฝีมือขึ้นมาก แต่มหาวิทยาลัยใหญ่ ๆ ก็ยังไม่รับเขา ในที่สุด Curry เลือกเรียนต่อที่ Davidson College มหาวิทยาลัยเล็ก ๆ ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักในวงการบาส ที่นี่เองเขาเริ่มสร้างชื่อ ในปี สองพันแปด เขาพาทีมเล็ก ๆ ทีมนี้ไปไกลถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ Tournament ด้วยสไตล์ยิง สาม แต้ม ไกลจนคู่แข่งช็อกทั้งสนาม ช็อตที่คนยังจำได้จนถึงวันนี้คือ Curry เลี้ยงบอลขึ้นมาในจังหวะสำคัญ แทบไม่มีพื้นที่ ไม่มีทางเลือก เขาก้าวขึ้นแล้วปล่อยลูกยิงจากไกลเกินครึ่งสนาม ลูกนั้นเข้า ทั้งสนามระเบิดเสียงเฮ และโลกก็เริ่มหันมามองเด็กตัวเล็กคนนี้ แม้จะสร้างชื่อในมหาวิทยาลัย แต่เมื่อเข้าสู่การดราฟต์ nba ในปี สองพันเก้า Curry ก็ไม่ได้ถูกมองเป็นของจริง เขาถูกเลือกเป็นอันดับที่ เจ็ด โดย Golden State Warrior ซึ่งตอนนั้นไม่ใช่ทีมแชมป์ ไม่ใช่ทีมดัง แต่เป็นทีมที่กำลังหาทางเริ่มใหม่ Curry เข้าสู่ nba พร้อมกับคำถามเดิมๆ ร่างกายแค่นี้จะไหวหรอ เกม nba มันโหดกว่ามหาวิทยาลัยเยอะนะ แต่แทนที่จะตอบด้วยปาก เขาเลือกตอบด้วยลูกชูต ช่วงปีแรกๆ Curry ยังมีปัญหาข้อเท้า เขาต้องผ่าตัดและพักฟื้นหลายครั้ง บางคนถึงขั้นบอกว่าอาชีพของเขาอาจจบเร็วกว่าที่คิด แต่ทุกครั้งที่กลับมา เขายิงได้แม่นกว่าเดิม เขาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เกมนี้ไม่จำเป็นต้องชนะด้วยขนาดตัว แต่ชนะด้วยความแม่นและความเร็วได้ และเมื่อเข้าสู่ปีที่ สี่ ห้า ของเขาใน nba Curry ก็เริ่มทำในสิ่งที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน คือการยิง สาม แต้มจากระยะที่คนอื่นไม่กล้ายิง และยิงได้อย่างแม่นราวกับตั้งโปรแกรมไว้ วันหนึ่ง ผู้บรรยายการแข่งขันพูดกลางถ่ายทอดสดว่า Stephen Curry กำลังทำให้บาสเกตบอลเปลี่ยนไปตลอดกาล และมันก็เป็นความจริง ก่อนยุค Curry การยิง สาม แต้มมักถูกใช้เป็นทางเลือก แต่หลัง Curry มันกลายเป็นหัวใจของเกม nba ทีมต่างๆ ต้องปรับแท็กติกใหม่หมด เพื่อรับมือกับการชู้ตไกลของเขา จากเด็กที่เคยถูกบอกว่าเล็กเกินไป วันนี้เขากลายเป็นนักกีฬาที่ทำให้ทั้งโลกต้องเปลี่ยนวิธีคิด เมื่อเข้าสู่ฤดูกาล สองพันสิบสี่-สองพันสิบห้า Curry อยู่ในจุดที่ทุกคนเริ่มจับตามอง เขามีความแม่นยำระดับ สาม แต้มที่สูงกว่ามาตรฐาน แต่สิ่งที่ทำให้เขาต่างจากใครคือ ความมั่นใจในจังหวะยิง เขาสามารถเลี้ยงบอลแล้วหยุดยิงทันที กระโดดยิงข้ามตัวประกบที่สูงกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร หรือแม้แต่ยิงจากระยะที่แฟนบอลบางคนยังหาที่นั่งไม่เจอ ในฤดูกาลนั้น Golden State Warrior กลายเป็นทีมที่แฟนบาสทั่วโลกอยากดู ไม่ใช่เพราะเขาเคยเป็นแชมป์มาก่อน แต่เพราะเขามี Curry คนที่ทำให้ทุกเกมเหมือนโชว์มายากล ก่อนยุค Curry การยิงสามแต้มมักถูกใช้ตอนทีมต้องการเร่งคะแนน แต่ Curry ทำให้มันกลายเป็นอาวุธหลักในทุกจังหวะ เขาไม่ได้รอให้เวลาหมดแล้วค่อยยิง เขายิงตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นช่องว่าง และที่สำคัญเขายิงแล้วเข้า นี่ทำให้คู่แข่งต้องขยายแนวป้องกันออกไปไกลกว่าที่เคย การ์ดฝั่งตรงข้ามต้องวิ่งไล่ตั้งแต่ครึ่งสนาม เปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมเข้าทำใต้แป้นง่ายขึ้น โค้ชหลายคนถึงขั้นยอมรับว่า เราต้องวางแผนใหม่ทั้งหมดเพราะ Curry ถ้าเรายังป้องกันแบบเดิม เราจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่ถึงครึ่งเกม ปี สองพันสิบห้า Curry พา Warrior คว้าแชมป์ nba ครั้งแรกในรอบ สี่สิบ ปีของสโมสร เขายิง สาม แต้มมากกว่าคู่แข่งหลายทีมรวมกัน และได้รางวัล เอ็ม วี พี ผู้เล่นทรงคุณค่า สิ่งที่น่าทึ่งคือ เขาไม่ได้มีร่างกายใหญ่โตแบบเลบรอนเจมส์ ไม่ได้กระโดดสูงแบบวินส์คาร์เตอร์ แต่เขามีความแม่นที่เกือบจะเหนือมนุษย์ และความกล้าที่จะปล่อยบอลในจังหวะที่คนทั่วไปไม่กล้าคิดจะยิง ฤดูกาล สองพันสิบห้า-สองพันสิบหก Curry ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้น ยิง สาม แต้มเข้า สี่ร้อยสอง ลูกในฤดูกาลเดียว ทำลายสถิติเก่าแบบไม่เหลือร่องรอย จำได้ไหม เกมที่เจอกับ Oklahoma City Thunder เหลือเวลาไม่กี่วินาทีเสมอกัน Curry เดินเลี้ยงบอลขึ้นมา ข้ามครึ่งสนาม ไม่มีการเร่ง ไม่มีการหลอก เขาก้าวขึ้น ปล่อยลูกจากระยะเกือบ สิบ เมตร เสียงบอลกระทบห่วง ชัด แฟนบอลทั้งสนามกระโดดขึ้นพร้อมกัน และ commentator ตะโกนว่า Curry from way downtown bang ช็อตนั้นกลายเป็นหนึ่งในภาพจำตลอดกาลของ N B A เพราะ Curry เด็กๆทั่วโลกเริ่มซ้อมยิง สาม แต้มมากกว่าการเลย์อัพ เพราะ Curry ทีม N B A เริ่มมองหาผู้เล่นที่ยิงไกลได้มากขึ้น เพราะ Curry เกมบาสเกตบอลยุคใหม่จึงกลายเป็นเกมของ spacing and shooting เกมที่การควบคุมพื้นที่และการยิงแม่นคือหัวใจ แม้แต่โค้ชของเขาสตีฟเคอร์ยังบอกว่า สตีเฟนทำให้ทุกอย่างในทีมง่ายขึ้น เพราะคู่แข่งต้องป้องกันเขาตลอดเวลา แต่การเป็นคนที่เปลี่ยนเกมไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะราบรื่น ฤดูกาลต่อมา Curry และ Warriors ต้องเจอกับความกดดันมหาศาล จากการเป็นทีมที่คนคาดหวังมากที่สุด มีเกมที่เขายิงไม่เข้าเลยในครึ่งแรก มีวันที่ทีมแพ้เพราะเขาพลาดลูกสำคัญ แต่สิ่งที่ Curry ทำได้ดีกว่าคนอื่น คือการไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดมาขโมยความมั่นใจ เขาเคยบอกว่าต่อให้พลาด เก้า ครั้งติด ผมก็ยังเชื่อว่าครั้งที่ สิบ จะเข้า เรื่องของ Curry ไม่ใช่เรื่อง basketball แต่มันคือเรื่องของการใช้จุดอ่อนเป็นแรงขับเคลื่อน เขาไม่ใช่คนที่ทุกคนเลือกตั้งแต่แรก แต่เขากลายเป็นคนที่ทุกคนต้องรับมือ จากเด็กที่ถูกปฏิเสธโดยมหาวิทยาลัยดัง วันนี้เขาเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กตัวเล็กทั่วโลกเชื่อว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหน คุณก็สามารถเปลี่ยนเกมของตัวเองได้ หลังจากปีแห่งสถิติและความสำเร็จ Curry ก็ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก บาดเจ็บข้อเท้าซ้ำ เพื่อนร่วมทีมบาดเจ็บ และเสียงวิจารณ์ที่ว่ายุคของ Curry กำลังจะจบแล้ว แต่เขาไม่เคยใช้คำว่าพอแล้วในพจนานุกรมชีวิต ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด-สองพันยี่สิบสอง เขากลับมาพร้อมกับเป้าหมายเดียวคือ พา Golden State Warriors กลับสู่บัลลังก์ ในรอบชิงชนะเลิศ N B A สองพันยี่สิบสอง กับ Boston Celtics Curry แบกทีมอย่างแท้จริง เขายิง สาม แต้มได้จากทุกมุมของสนาม แม้จะถูกประกบติดเหมือนเงา เกมที่ สี่ ของซีรีส์นั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ Warriors ตามหลัง สอง ต่อ หนึ่ง ในซีรีส์ และถ้าแพ้จะตกที่นั่งลำบาก Curry ลงสนามพร้อมดวงตาที่รู้ว่าเกมนี้ต้องชนะ เขาทำไป สี่สิบสาม คะแนน ยิง สาม แต้มลง เจ็ด ลูก และพาทีมพลิกกลับมาเสมอซีรีส์ สอง ต่อ สี่ ผู้บรรยายพูดในตอนนั้นว่า นี่ไม่ใช่แค่เกมของ Curry นี่คือการประกาศให้โลกเห็นว่าเขายังเป็นราชาสามแต้มตัวจริง ท้ายที่สุด Warriors คว้าแชมป์และ Curry ได้รางวัล Finals M V P ครั้งแรกในชีวิต รางวัลที่ยืนยันว่าเขาไม่ได้เก่งแค่ฤดูกาลปกติ แต่ในเกมใหญ่เขายังเป็นคนที่ทีมฝากความหวังได้ สิ่งที่ทำให้ Curry แตกต่างจากซูเปอร์สตาร์หลายคนคือ เขาไม่เคยลืมว่าตัวเองเริ่มต้นจากไหน เขาสร้างโครงการ Nothing But Nets เพื่อช่วยซื้อมุ้งกันยุงให้เด็กในแอฟริกา ป้องกันโรคมาลาเรีย เขาสนับสนุนโครงการด้านการศึกษา ให้ทุนการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาส และทุกครั้งที่มีโอกาส เขาจะบอกเด็กๆเสมอว่า อย่าให้ใครมาบอกว่าฝันของคุณมันใหญ่เกินไป เขาไม่ได้ใช้ชื่อเสียงเพียงเพื่อเกียรติยศส่วนตัว แต่ใช้มันเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างโอกาสให้ผู้อื่น ก่อนยุค Curry เฉลี่ยการยิง สาม แต้มของทีม nba ต่อเกมอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ครั้ง หลังจาก Curry ปรากฏตัว ตัวเลขนี้พุ่งขึ้นเกิน สามสิบห้าถึงสี่สิบ ครั้งในหลายทีม เขาทำให้การยิง สาม แต้มกลายเป็นมาตรฐาน ไม่ใช่ทางเลือก แม้แต่คู่แข่งก็ยอมรับความจริงนี้ เดเมียนลีลาร์ดเคยพูดว่า ถ้าไม่มี Curry เราคงไม่ยิงจากระยะ เก้าถึงสิบ เมตรกันเป็นเรื่องปกติแบบนี้ สิ่งที่แฟนบาสและเพื่อนร่วมทีมพูดถึง Curry ไม่ใช่แค่ฝีมือ แต่คือวิธีที่เขาซ้อม เขายิงซ้ำๆจากระยะที่ไม่มีใครคิดจะซ้อม เขาซ้อมให้เหนื่อยที่สุด แล้วยิงให้แม่นเหมือนยังสด เพื่อนร่วมทีมเล่าว่า Curry คือคนที่ลงซ้อมเป็นคนแรก และกลับบ้านเป็นคนสุดท้ายเกือบทุกวัน เด็กๆหลายล้านคนทั่วโลกที่เคยถูกบอกว่าตัวเล็กเกินไป วันนี้ยืนบนสนามด้วยความมั่นใจ เพราะพวกเขามีตัวอย่างอย่าง Stephen Curry ให้ดู เขาสอนเราว่า ถ้าคุณไม่มีพลังจงใช้เทคนิค ถ้าคุณไม่มีขนาดตัวจงใช้ความเร็ว ถ้าคุณไม่มีการยอมรับจงใช้ผลงานพิสูจน์ และที่สำคัญที่สุด อย่าให้คนอื่นมาตัดสินว่าคุณทำอะไรได้หรือไม่ได้ วันนี้ Curry มีหลายแชมป์ nba หลายรางวัล เอ็ม วี พี และสถิติ สาม แต้มที่อาจไม่มีใครทำลายได้ในเร็วๆนี้ แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคือ เขาทิ้งความเชื่อไว้ให้คนทั้งโลก ความเชื่อว่าจุดเริ่มต้นเล็กๆ สามารถพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าคุณไม่หยุดพัฒนา ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน ทุกครั้งที่เห็น Curry ปล่อยลูกออกจากมือ เราได้เห็นมากกว่าการยิงสามแต้ม เราได้เห็นความเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำที่ไม่มีวันสั่นคลอน Curry ไม่ได้แค่เปลี่ยนเกมบาสเกตบอล เขาเปลี่ยนวิธีคิดของผู้คน เขาพิสูจน์ว่าความแตกต่างไม่ใช่ข้อจำกัด แต่คืออาวุธ และบางครั้งลูกเดียวที่คุณกล้าปล่อย อาจเปลี่ยนทั้งเกมและทั้งชีวิต ขอบคุณที่อยู่กับรอยยิ้ม podcast พื้นที่เล็กๆ ที่จะคอยเติมกำลังใจให้คุณในทุกๆวัน ถ้าหากคุณชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ